รักสุลักษมิ์เผยถึงผลงานปีนี้ ตนมีภาพยนตร์ให้ชม สอง เรื่อง คือ สี่ขมัง และ My Ex Wedding ปิ๊งรักคนที่เลิก ซึ่งเรื่องนี้อยู่ในขั้นตอนเวิร์กช็อปอยู่ เป็นภาพยนตร์แนวแซฟฟิก ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้จะทำให้คนไทยได้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ว่าผู้หญิงกับผู้หญิงแต่งงานกันจะเป็นยังไง ความรักของเขาจะเป็นยังไง ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างมาเพื่อสนับสนุนเรื่องสมรสเท่าเทียมด้วย และผู้กำกับก็มีประสบการณ์ส่วนตัว เลยอยากแชร์ในเรื่องของหญิงรักหญิง ส่วนตนเองก็เป็นคนในคอมมูนิตี้ แอล จี บี ที คิว พลัส ตนเห็นเรื่องนี้ครั้งแรกก็รับเลย เพราะอยากสนับสนุนเรื่องนี้ อยากให้คนไทยได้เห็นภาพชัดขึ้น ตนแฮปปี้กับภาพยนตร์แนวนี้ และคิดว่าดูได้ทุกกลุ่มทุกคน ไม่ว่าจะเพศไหน วัยไหนก็ดูได้หมด
ในปีนี้มีภาพยนตร์สองเรื่องค่ะ ที่จะได้ดูแล้วก็จะได้ชมกันทุกโรงภาพยนตร์นะคะ ก็จะมีภาพยนตร์เรื่องสี่ขมัง ซึ่งถ่ายไปเมื่อเมษาปีที่แล้ว ซึ่งใช้เวลาตัดต่อนานมากเพราะว่า ซี จี ค่อนข้างแน่น แล้วก็ภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งเป็นภาพยนตร์อ่ะ แอล จี บี ที คิว Sapphic เป็นแนว Sapphic นะคะ ก็คือภาพยนตร์เรื่อง My Ex Wedding ปิ๊งรักคนที่เลิกโห ตอนนี้เอาจริงๆ เราอยู่ในขั้นตอนการเวิร์กช็อปอยู่ แต่ว่าแค่เวิร์กช็อปเนี่ยก็มีคนให้ความสนใจเยอะมากๆ ตอนนี้ก็แฮชแท็กเต็ม TikTok ไปหมดเลย แล้วก็แฟนคลับก็ค่อนข้างที่จะตั้งหน้าตั้งตารอ เพราะว่าเป็นต้องบอกว่าเป็นภาพยนตร์ที่เป็นแนวใหม่ เป็นแนวใหม่ของในไทยนะ ซึ่งรักเองก็ก็ติดตามภาพยนตร์เกี่ยวกับเอ่อ sapphic มาเยอะ แต่ว่าในไทยยังไม่ได้เห็นแบบ คือยังไม่ได้แบบมีอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันแตกต่างจากของเรา ซึ่งของเราเรารู้สึกว่ามันแตกต่างมากๆ เป็นเปิดตัวมานี่ก็ หู อ่ะคือเปิดตัวมาแบบว่า ว้าวอ่ะ ใช้คำว่าว้าวเลย แล้วฉากไคลแม็กซ์เยอะมากๆ ที่แบบแต่ละฉากนี้คือไม่ให้ทุกคนได้หายใจ มันจะเป็น feel แบบการหายใจแบบอุ๊บ หึ มันยังไง เอ๊ะ มันยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือภาพที่ผู้หญิงกับผู้หญิงแต่งงานกันเนี่ย คือจะเป็นเป็นภาพที่เราไม่ได้เห็นในทั่วไป คือมันไม่ใช่ภาพที่ติดตาคนไทยโดยทั่วไป ถ้าเราจะเห็นคืองานแต่งงานที่เป็นผู้ชายกับผู้หญิง แต่ภาพที่ยังไม่ยังไม่ทำให้คนเราประเทศไทยเราติดตาก็คือผู้หญิงกับผู้หญิง ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ จะทำให้คนไทยเห็นภาพนั้นชัดขึ้น ว่าผู้หญิงกับผู้หญิงรักกันได้ยังไง แล้วจะแต่งงานกันมันจะเป็นยังไง เออ คือต้องบอกเลยว่าภาพยนตร์เราเรื่องนี้สร้างมาเพื่อ สิ่งนี้เลย ใช่ ต้องบอกว่าผู้กำกับของเราอ่าถ้าเขามีประสบการณ์ส่วนตัว ผู้กำกับของเรามีประสบการณ์ส่วนตัว ซึ่งเขาอยากจะแชร์เรื่องราวของผู้หญิงกับผู้หญิงด้วย แล้วก็ผ่านตัวละครที่รักเองได้รับบทเป็นพระเอกของเรื่อง ก็คือพี่เจ หูรับเลยค่ะ เพราะว่ารักเป็นอ่ารักอยากสนุกสนับสนุนทางเรื่องนี้อยู่แล้ว อยากให้ทุกคนเห็นภาพชัดขึ้น ไม่อยากให้คนไทยเกิด หรือว่าคนทั่วไปที่แบบที่เขาไม่เข้าใจเกิดการตั้งคำถาม คือรักรู้สึกว่ารัก happy กับภาพยนตร์แนวนี้มากๆ เพราะว่าเป็นเป็นภาพยนตร์ที่ดูได้ทุกกลุ่ม ทุกคนสามารถซื้อแล้วเข้าไปดูได้เลย รักอยากให้ทุกคนทั่วไปทั้งหมดสามารถดูได้ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหน วัยไหน รุ่นไหนสามารถดูได้หมดเลย เป็นน้องใหม่ใช่ใช่คือรักเนี่ยบอกเลยว่ารักเป็นน้องใหม่มากๆ เพราะว่าเอ่อจริงๆก็มีผลงานมีเอ่อเป็นรับเชิญในทฤษฎีสีชมพูที่เล่นเป็นคุณเชอร์มาแล้วเรื่องหนึ่งแต่เราก็ได้เล่นแค่ประมาณสอง อี พี ซึ่งเรารู้สึกว่าเราอยากแบบเฮ้ยสุดๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มาได้เล่นภาพยนตร์สี่ขมัง ซึ่งเราก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้อีกแล้วแล้วคราวนี้ก็ได้เป็นพระเอกเลย ทีนี้เราก็เลยโอเค เราต้องทำการบ้านหนักขึ้นแล้ว เพราะว่าเราต้องเป็นตัวดำเนินเรื่องแล้ว ไม่งั้นก่อยไม่ได้แล้ว คือจะบอกว่าเราเวิร์กช็อปกันประมาณ สอง เดือน สอง เดือนถึง สาม เดือนเลยค่ะ ต้องฝึก skill หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเต้นร้องเพลง แล้วก็การแสดง คือฝึกหลาย skill มากๆ ในภาพยนตร์เรื่องนี้
เผยถึงการแสดง รักเผยตนยังเป็นน้องใหม่ในด้านการแสดง เคยไปเล่นรับเชิญมาบ้าง สำหรับผลงานสองเรื่องนี้ ตนก็ทำการบ้านหนักขึ้น เรื่องนี้ใช้เวลาเวิร์กช็อป สอง เดือน ฝึกทุก skill เต้น ร้องเพลง การแสดง